กราบสบายดีท่านผู้ชมสวัสดีสมองสวรรค์เด้อพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่นะพี่น้อง <coughs> พี่น้องเอ่อ เข้าเรื่องเลยเนาะ รถคันนี้นะเป็นรถของไก่เด้อพี่น้องเด้อ ไก่เป็นคนซื้อ แล้วก็ ทองนี่เนาะ ไก่ว่าตรงๆเลยพี่น้อง ทองที่แขนไก่เนาะ แล้วก็ บ่ได้อวดรวยพี่น้อง ทองที่คอไก่เนาะ <coughs> เป็นของของไก่พี่น้อง เป็นของของไก่ ไก่ซื้อด้วยตนเองพี่น้องเนาะไก่บ่ได้แม่นแมงดาเลยพี่น้องเด้อไก่อยาก
สบายดีพี่น้อง
บ่ได้อวดรวยพี่น้อง อ่าที่เว้าไปบ่ได้มีจุดประสงค์ที่อวดรวย แล้วก็ สิมาเว้าให้ <coughs> ให้ติ่งเนาะให้ติ่งอ่า ใส่ติ่งเนาะที่ไก่สิตัดออกไปนะพี่น้อง อ่า มาเว้ากับไก่เนาะบ่าวไก่ คล้ายๆว่าไก่เป็นแมงดาเนาะบ่าวไก่ ถ้าเป็นลูกผู้ชายพอมาอยู่บ้านแม่ควรเอาทองคืนเมียซะ ได้ใส่ทองมีรถอย่าลืมตัวผัวเมีย กันจะได้แต่สาวเรือง ดาวเรืองง้อมันก็ไม่ใช่ ถ้าไม่กลับ ไปหาเมีย ควรเอา ของเมียไปคืนเขาซะเด้อ แล้วก็มีต่ออีกเนาะเห็นด้วย <coughs> อย่างมากเนาะอ่าคุณ คุณวีระวัฒน์ ทิมาไก่ส่วนภาษาอังกฤษไก่ไม่อ่านไม่ออกนะครับ แล้วก็ยังมีต่อด้วยนะคุณวีระวัฒน์อ่าที่มา ถ้าเจ้าของสีมาอยู่บ้านแม่เจ้าของกันแล้ว บ่สนใจเมียกำลังท้องแล้ว เอาแต่ใจเจ้าของก็ต้องเอาของคืน ดาวเรือง อ่าเพราะเป็นของเพิ่น จังสิ คือเด้อไก่ แมนยูต่อไป แมนยูอ่ะลิเวอร์พูลเนาะ <coughs> ส่วนไผสิคิดว่าไก่อวดรวยเนาะ ก็แล้วแต่เนาะ ไก่บ่สนแล้วและไก่บ่แคร์อีกแล้วเนาะพี่น้องต่อไปนี่นะ เพราะว่า คนที่ว่าเอาไก่บ่ได้เลี้ยงดูไก่ บ่ได้เบิ่งแยงไก่ คนที่เบิ่งแยงไก่ ยามเจ็บยามป่วยยามไข้ก็คือผู้นี้พี่น้อง ทองเนาะ ในแขนไก่นี่ สามบาทไก่ซื้อด้วยตัวเอง อ่า สร้อยเนาะสองบาทในคอ <coughs> ไก่ซื้อด้วยตัวเอง มาพี่พี่น้อง ยังมี รถคันนี้เนาะ ไก่บ่ได้อยากให้พี่น้องไง เป็นสื่อไก่ ไก่เป็นคนซื้อ ออกสื่อไก่ ถูกต้องตามกฎหมายพี่น้อง หรือผู้ใดสิเถียงเนาะพี่น้อง มาเถียงได้เลย
สบายดีป่ะลุง
กลาง
โอ้ยป่าแล้ว
กลางเนาะ
นกกระดาไปถีบไหม
นี่ เจ้าของรถเข้ามาแล้ว
สบายดีพี่น้อง เอา
เจ้าของรถเจ้าของทองเพิ่นมาแล้วพี่น้อง
เอามาขึ้น
<laughs>
เขาสิป้าแล้วเอามาขึ้น
อันนี้
โอ้ย ท้องเลย
หรือว่าท่านผู้ชมจากเบิ่งกัน หนังสือบ่พี่น้องหนังสือ ซื้อขายบ่พี่น้อง
บ่เบิ่งก็ได้เชื่อดอก
<coughs> บ่เบิ่งก็ได้ว่าซะเมียวะ
เดี๋ยวเราเรื่องเดี๋ยวเราเรื่องสิอายพี่น้องเอ้ย
<laughs>
นี่เด้อพี่น้องคือใช้คอนี่เนาะบ่าวไก่เพิ่นเพิ่นซื้อก่อนสิแต่งงานกับดาวเรื่องอีกพี่น้อง
เออสายข้อนี่
แม่นแล้วก็
มีทานผู้ใหญ่มันซื้อสอยน้ำ บาทหนึ่งเนาะพี่น้องมันซื้อให้ไก่เนาะบาทหนึ่งแล้วไก่ก็ไปเติมเอา เป็นบาทหนึ่งอีกบาทหนึ่งเป็นสองบาทเนาะในคอไก่
แม่น
ไก่ซื้อก่อนที่คบกับดาวเรื่องอีก
ส่วนอัน
ส่วนสายแค้นนี่ มาซื้อตอนเราอ่า
อ๋อเจ๊
อยู่ร่วมกันเนาะคบกันนั่นแหละ หนาคือดำเถอะ
สแคนนี่ก็เว่าตรงๆซื้อไปซื้อมาพี่น้องเอ้ยแล้ว
อืม
บ่าวไก่ก็ซื้อสอยกับสแคนให้ดาวเรืองเลยก็ดาวเรืองก็ซื้อเป็นอันนี้แบบเงินเฮาก็หมุนไปหมุนมาพี่น้องเอ้ย
เออนั่นแหละพี่น้องมาเบิ่งที่หน้าจอเนี่ย หนาดำแทงเถอะวะ
หัวคุณขาวเนาะ คิดยังไรนะพี่น้องเนาะ
<coughs> เข้าใจเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ บ่ที่ไก่มาออกมาเว้าเนาะ บ่ได้อวดรวยนะพี่น้องไก่แค่อยากให้ ท่านผู้ชมเนาะแล้วก็คนเบิ่งและคนที่ ฮักไก่เนาะให้เข้าใจว่าไก่บ่แม่นแมงดาพี่น้อง
บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ไก่บ่แม่นแมงดาสิไปเกาะผู้หญิงกินน่ะไก่เป็นลูกผู้ชายพอเนาะพี่น้องเนาะ
อันน่ะบ่แม่นพี่น้องเอ้ย คือแต่กี้เนาะบ่าวไก่มาลงกับดาวเรืองกับดาวเรืองก็บ่ได้มีหยังเลยพี่น้องเอ้ยเว้าเว้าความจริงเนาะ
ไก่ฮักดาวเรืองนี่ไก่ฮักด้วยใจพี่น้อง บ่แม่นว่า เออ บ่ไก่ คันดาวเรืองบ่มีเงินเนาะดาวเรืองไก่บ่เอาดาวเรืองดอกพี่น้องบ่แม่นพี่น้องเพราะว่าดาวเรืองก็ลูกสองแล้วเนาะหลายคนก็คือสิคิดอันนี้เนาะพี่น้องที่จริงบ่แม่นพี่น้อง ความเข้าใจแล้วก็ความฮักน่ะเป็นมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนพี่น้อง
เขาเล่าเรื่องเงินเนาะส่วนหลายมีแต่มีแต่ดาวเรืองเอานำบ่าวไก่พี่น้องเอ้ย ดาวเรืองบ่ได้มีเงินได้พี่น้องเอ้ยอย่าไปคิดนั่นน่ะเด้อพี่น้องเด้ออันเฮือนที่อยู่คุมื้อนี่ก็เป็นเฮือนพ่อเฮือนแม่ดาวเรืองเว้าตรงๆแหละบ่ทันได้มีหยังพี่น้อง
คันบ่มีพ่อมีแม่เนี่ยเนาะเนาะเจ้าน่ะก็ทำ จักสิอยู่ได้หั้นแหละว่าพี่น้องเอ้ย
ของพ่อของแม่หมดพี่น้องนับแต่ดินดอนตอนหญ้าเนาะ
จังว่า
คือ
พ่อแม่น่ะเป็นบุญอ่าเป็นเป็นพระที่อันประเสริฐที่สุด นี่แหละพี่น้อง
คือ คือตอนบ่าวไก่เพิ่นเพิ่นแต่งงานกันเนาะเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ฮู้ได้ว่าว่าแม่เพิ่นปันดินให้หยังบ่าวไก่บ่ได้ฮู้หมดฮู้แต่ว่าดาวเรืองบ่ได้มีหยังพี่น้องเนาะ
อืม
จนเฒ่าแต่งงานพี่เนาะพ่อแม่ดาวเรืองกับเพิ่นได้ปันดินให้ดินอยู่นอกหั้นแหละเนาะเฮ้ยเนาะเป็น
แม่นแม่น
จึงได้ฮู้เนาะเพิ่นบ่ได้เว้าเพิ่นบ่ได้บอกหั้นนะเพิ่นก็ย้านแบบสิย้านเจ้ามานะข้อยเลยเลยพ่อแม่ดาวเรืองน่ะเพิ่นเพิ่นเป็นคนสแกนคนเก่งพี่น้องเอ้ยบ่มีไผสิยอมให้ลูกถูกหลอกง่ายๆ เลยดาวเรืองก็บ่ได้โง่บ่ได้เป็นเด็กน้อยปานนั้นสิบ่จักทีบเนาะพี่น้องเนาะจะได้ก็ฝากขออันบ่อยากให้เว้าอีกเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็อีต้นลูกเนาะเว้าหลายก็เนาะลูกก็ยังอีกหกเดือนปลายลูกก็สิออกมาเห็น
ลืมตาเบิ่งโลกเด้อ
ลืมตาเบิ่งพ่อเบิ่งแม่แล้วก็บ่อยากให้ดราม่าเรื่องเงินเรื่องคำพี่น้องมันบ่ได้สำคัญดอก
แม่นสิ่งที่สำคัญก็คือความเข้าใจพี่น้องเอ้ยนี่แหละก็คือความความความฮักความแพงเนาะที่ไก่มีให้ต่อเราเรื่องบ่เกี่ยวกับเงินทองเนาะพี่น้องเพราะ
เงินคำนะ เงินคำน่ะเฮาบ่ตายเฮาก็หาใหม่ได้พี่น้องเอ้ย
สิ่งที่เราเรื่องมีตอนนี้เนาะพี่น้อง มีตอนนี้เนาะก็คืออ่ามีห้านเป็นของตัวเองเท่านั้นพี่น้อง
อืม
ส่วนอย่างอื่นอ่าก็บ่ได้ประมาทเด้อพี่น้องบ่ได้ดูถูกอันนี้นะสิเว้าให้ฟังซื่อส่วนอย่างอื่นบ่มีเราเรื่องบ่มี
ดาวเรืองบ่ได้มีหยังพี่น้องอันคือคบกับบ่าวไก่แรกๆดาวเรืองยังยืมเงินบ่าวไก่เทื่อละห้าหมื่น
อืม
สามหมื่นเนาะเฮ้ยเนาะ
แม่นแม่น
ยืมเงินบ่าวไก่ก็บ่ได้ส่งเท่าคุมื้อนี้พี่น้องเอ้ยต่อมาก็บ่าวไก่เพิ่นเพิ่นก็ซื้อสายแขนกับสายคอให้เนาะแล้วก็อันดาวเรืองจึงได้โฮมเงินซื้อสายแขนให้เพิ่นตื้มได้
อืม
ตอนตอนซื้อสองบาทตำอิฐเนาะการโฮมให้เพิ่นเพอเพิ่นซื้อให้เฮาเด้เพราะว่าดาวเรืองก็ขายเครื่องส่วนน่ะเงินเหลือเนาะมันผัดบ่แม่นว่าเงินเหลือเงินเฮาขายเครื่องได้หั้นนะ
เรือแบบว่าเรือซื้อเครื่องซื้อของว่าไงเนาะ
แม่นเฮาก็
บ่แม่นสิเรือธงเรือไทยบ่ได้บ่แม่นพี่น้องพี่น้องเฮาบ่ได้รวยปานนั้น
แม่นเฮาก็ เฮาอยากปันออกมานอกนำเนาะถ้าเอาเข้าคือร้านหมดก็มันก็สิบ่ได้หยังพี่น้อง
อืม อืม
ค้าขายก็รู้อยู่คันยามมันได้ขายเฮาก็ซื้อเครื่องเข้าเนาะแต่ว่ายามมันมันที่บ่ได้ขายน่ะเฮาจะบ่ซื้อดาวเรืองเป็นคนแบบคิดก่อนเสมอนะก่อนสิลงทุนซื้อเครื่องยกเว้นปีใหม่คันเฮาลงทุนไปห้าหมื่นเฮาต้องได้คืนแสนหนึ่งดาวเรืองจึงกล้าลงคันคันคิดว่ามันมันบ่ได้นี่บ่ลงพี่น้องดาวเรืองก็หัวแม่ค้าเนาะก็บ่แม่นสิโง่ปานนั้นเนาะพี่น้องให้เขาเจ้ามาตั๋วเล่นๆเนาะ
มีมีมาแข่งกับจอพอได้ไหมให้มันเห็นเบิดนี่เอาจับอันนี้จับกล้องเออบ่หุ่นตัวสาวขาวสีขาวหุ่นเออแคปอีกเออ
เออ ข้อยแฮ่งเจอหลายอีเฒ่ามึงน่ะอยากได้ผัวเด็กน้อยนะมึงก็แนวนี้แหล้ว ว้า เผาอันนั้นเลยเผาลมเบ็นเลยพี่น้องเอ้ยเราเลื่อยแห้งกะแรงกว่าบ่าวไก่ก็มีหลายทางไหนพี่น้องบางคนก็เข้าข้างบ่าวไก่บางคนก็เข้าข้างดาวเรืองนะพี่น้องเนาะ
อันนี้เนาะคลิปนี้ไก่ก็ขอโทษอ่าท่านผู้ชมที่เข้าใจไก่เด้อ อ่าไก่ก็ที่ว่ามาออกสื่อแบบนี้เนาะก็บ่ได้มีจุดประสงค์สิโอ้อวด หรือว่า ร่ำรวยหยังเนาะพี่น้องไก่แค่อยากให้ อ่าท่านผู้ชมเนาะที่ฮักไก่เข้าใจไก่เนาะบ่อยากให้เข้าใจทางผิดหรือว่าทางลบเนาะ อ่าถึงสิเป็นของเฮา
เหยียบตีนกู
ถึงสิเป็นของเฮาหรือบ่เป็นของเฮาก็ อยู่นำกันก็เป็นของเฮาคือกันนำกันพี่น้องเอ้ย
ยามบ่มีก็
เฮาบ่ได้แบ่งสิแบ่งแยกเนาะก็คือไก่อัน ทะเลาะกันเนาะเรื่องเมื่อกี้แบบเรื่องว่าบ่เข้าใจกันเมื่อกี้ ไก่ก็เป็นห่วงเนาะเป็นห่วงลูกเป็นห่วงเมียไก่มาบ้าน ไก่บ่ได้เอารถมาพี่น้องเอ้ย ไก่ให้เบาซิงไปเอาเพราะว่าคันคันไก่เอารถมาลูกเมียก็สิบ่มีใช้
มันก็
สิออกไปข้างนอกก็บ่ได้กินข้าวก็บ่ได้ไปเซเว่นมินิมาร์ทก็บ่ได้พี่น้อง
อี
ถ้าฝนตกก็ไปไสก็บ่ได้
เงิน เงินคำพี่น้องมันมันเป็นสิ่งนอกกายพี่น้องเอ้ยเว้ามาแล้วก็เนาะ
อืม
เฮามีเฮาเฮาก็มียามได้ยามบ่ได้เนาะถ้ายามได้ก็ ก็ได้ก็กินนำกันยามบ่ได้ก็อดนำกันพี่น้องเอ้ยชีวิตมันก็มันก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง
ไก่เป็นห่วงเสมอ
บ่ได้มีหยังดอก ที่ยามผิดกันเนาะก็บ่อยากเว้าหลายก็แนวนี้แหละคิดถึงลูกนำเนาะบ่บ่อยากเว้าหลายเดี๋ยวลูกเกิดมาผัดสิว่า
แม่น มัน
พ่อแม่ผิดกันเถียงกันเรื่องเงินเรื่องคำพี่น้องเอ้ยบ่อยากให้เด็กน้อย
มันสิมีผิดเถียงกันเนาะผัวเมียเนาะทุกคนก็ก็เคยบอกเคยกล่าวไว้เนาะให้แนะนำไก่เนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่ให้กำลังใจไก่เนาะกับเราเรื่องเนาะ
สงสัยอัน
มันก็ผิดเถียงกันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะไก่ก็เข้าใจอยู่
บ่แม่นพี่น้องสงสัยใกล้สิฮอดวันเกิดเพิ่นแล้วเพิ่นก็ หาเรื่องอยากได้อันของขอของขวัญเพิ่นก็เลยงอกเลยงอนพี่น้องเอ้ยอยากได้ของขวัญอีกแล้ว
ฮู้ว่าวันเกิดวันวันไหนวันวันเกิดไก่พี่น้องอย่าเพิ่งบอกพี่น้อง
หือ <laughs> ว่าสิเว้า
เดี๋ยวเฮาสิเดี๋ยววัน เฮาสิมาเซอร์ไพรส์นะพี่น้อง
ลูกชายเพิ่นก็ทวงอยู่คุมื้ออยู่พี่น้องเอ้ย
เบิ่งเบิ่งลูกชายลูกสาวข่อยฮู้บ่วันเกิดพ่อนี่วะ
โอ้
ฮู้
มาสุก
วันศุกร์ วันที่ไหนแม่ ออกมา ฮะ อ่าเนี่ยมันฮู้ อ้วนฮู้อยู่โล น่าอ้วนก็ฮู้มันแพงพอนี่
อยู่คุมื้อวันเกิดพ่อใกล้สิฮอดแล้วเด้อแม่เด้อ
บ่
วันที่หนึ่งนี่ได้เดือนสี่นี่ได้แม่ใกล้สิฮอดแล้วได้แม่
อืม
ก็สิจัดอยู่ว่าแม่ให้พ่อนะวันเกิดพ่อนี่
จักสิจัดหรือบ่จัดพี่น้องก็ฟังเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ตอนนี้มันก็ช่วงวิกฤตเอ่อยังช่วงมันฮ้อนพี่น้องฮ้อนเงิน
ยังหาเงินบ่ได้
ฮ้อนเงินพี่น้อง
เฮาบางเทื่อกับ
บ่มีเงิน
ทางเมืองได้เงินก็สิพาปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่าเงินก็มีทำได้ทำหนึ่งเขาก็ซื้อเครื่องเขาห้านพี่น้องเอ้ยซื้อเครื่องเขาห้านเนาะหาเอากำไรเขาครอบครัวพี่น้องเอ้ยว่าไง
อัน ยามได้ขายเครื่องแน่นี่ก็
อืม
สิได้ช่วงยามหนาวเด้อยามหนาวแล้วก็ยามเข้าโรงเรียนแล้วก็ยามปีใหม่เนาะอันกะว่าสิได้เงินคืนเป็นทบก็มีแต่สามสี่ยามนี่แหละใกล้น่ะ
มันบ่ได้ตลอดพี่น้องนะขายเครื่องก็คือจ้างงานไก่ที่มาได้ก็เราเรื่องก็เราเรื่องขายเครื่องบ่ได้แหละพี่น้องนะบ่ได้ขายเครื่องแล้วก็เราเรื่องก็ฝนตกแล้วก็มาหาไก่แล้วก็ได้กันบัดนี้
แม่น แต่ก็ แต่ก็บ่ได้ประมาทเนาะก็ก็พอได้กินได้ได้ใช้ก็ใครก็บ่มีเนาะ
อืม
หากตลาดก็ยังอีกสิบปลายปีเพิ่นก็ปิดเลยพี่น้องเอ้ยแล้วเรื่องก็มีแผนอยู่กับเบาไก่เนาะว่าสิได้เช่าขายเครื่องว่ะอันมีแต่เฮาหาเงินก่อนเนาะหาเงินถมดินเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานอยู่นอกก่อนพี่น้องเอ้ยหาเสริมซ้ำได้เรือนได้ซานเนาะแล้วก็เฮาเฮาก็สิเซา
พอได้กินได้ใช้พี่น้องก็ย้อนห้างนั่นแหละบ่ได้ประมาทหรอกพี่น้องเอ้ยกินข้าวกับข้าวกับน้ำซุมื้อนี่เนาะ
แต่ก็แต่แต่มันก็บ่พอรวยเนาะสิให้รวยน่ะบ่รวย
อืม พอจะได้กินพี่น้องเนาะ
ขาดขาดคุมื้อนี้ก็อาศัยบุญบารมีพ่อแม่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะพ่อแม่จัดสร้างให้ก็มีบุญแนวเดียวนี่แหละดาวเรืองนะมีพ่อมีแม่เพิ่นส่งเสริม
แม่น เออพี่น้องอันยัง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 คงสิอยากฮู้เนาะว่าไก่เอาเงินมาใส่เนาะมาซื้อทองมาซื้อรถก็คือว่าไก่เก็บออมมาเนาะเงิน YouTube ไก่บ้างเนาะก็ทานผู้ใหญ่เพิ่นมาให้ไก่บ้างเนาะแล้วก็เงินมากรุงเทพนำเนาะผสมกันหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วเรื่องก็ก็บ่น่าเชื่อว่าบ่ไก่สิมีเงินซื้อรถได้เพราะว่าคบกับบ่ไก่ก็ตอนนั้นก็ยังขี่รถจักรแถวบ้านเนาะ
เงิน แม่น
แล้วก็บ่บ่ได้เคยถามเพิ่นว่าเอออันเจ้ามีเงินเท่าใดหยังก็บ่ได้เคยถาม
เพิ่นบ่เคยถามไก่พี่น้องเพราะว่า
เพราะว่า
ตอนไก่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คบกับเพิ่นน่ะไก่บ่ได้มีหยังเลยสร้อยไก่บ่มีทองไก่บ่มีจักอย่างเลยมีแต่รถจักร
เพราะว่าเราบ่ได้คิดเด้พี่น้องคิดว่าฮักเนาะแล้วก็แล้วก็คือฮักก็มันบ่ได้คิดได้ว่าเอออัน
ตั้งก่อน
แบบว่าอันถามเนาะข้อยบ่ได้เคยถามเจ้าเนาะเออเจ้ามีเงินเท่าใดเนาะ
อืม
ข้อยบ่ได้เคยถามเจ้าเนาะเฮ้ยเนาะ
แม่น
เจ้ามีเงินเท่าใดบ่ได้ถามเพิ่นเว้าเองเลยพี่น้องเพิ่นเว้าเองเอ้ยข้อยอยากซื้อรถเพิ่นว่าแนวนี้ข้อยเรื่องบ่ได้เคยถามแต่เรื่องบ่มักถามทุกเรื่องเงินเรื่องคำหยังแนวนี้บ่ถามขนาดเขาติดหนี้แล้วเรื่องก็ยังบ่ได้ถามเนาะเฮ้ยเห็นแต่ว่าย่างตำกันกับโตตาหั้นนะก็ยังบ่ได้ถามบ่อยากถามเนาะมันแบบจั่งใดบุ
เอาเลยเอ้ยคลิปนี้มันสิยาวเกินไปละขอ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องจ้า
ขอบพระคุณหลายๆเด้อสำหรับท่านผู้ชมเนาะที่เข้าใจไก่เนาะที่ไก่ออกมาออกสื่อคลิปนี้แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะขอบพระคุณหลายๆเนาะ ที่เข้าใจรับชมรับฟังเนาะ อ่าขอให้ทุกท่านเนาะจงอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อมั่งมีสีสุขเนาะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเนาะร่ำรวยร่ำรวยมาหนาสาธุ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง สบายดีจ้า